สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ เช่นเดิมครับ อยู่ทองไห่ทองหน้าคือเก่าครับ อยู่กับคูโบต้าน้อย หลังจากเมื่อวานที่ที่ได้ยกล้อมามื้อนี้ก็ ทำหน้าที่เช่นเดิมครับ เอารับจ้างหาเกี่ยวข้าวเช่นเดิมครับ เกี่ยวกับเกี่ยวแพงนะครับไร่ละห้าร้อยห้าสิบ ลูก หน้าใดลูกสาวงามเกี่ยวให้ฟรีครับ ย้ำนะครับลูกสาวงามเกี่ยวให้ฟรีครับ บ่มีลูกสาวก็เกี่ยวให้คือเก่าแหละครับ ให้ได้จ้างครับ เกี่ยวดีเกี่ยวไว เกี่ยวบ่เหียก็คูโบต้าน้อยคันนี้แหละครับคนเกี่ยวต้องใจเย็นคือกันครับคนเกี่ยวใจเย็นอยู่ได้นี่ นี่แหละครับ คูโบต้าน้อยครับ ทำหน้าที่เช่นเดิม ฤดูการเก็บเกี่ยวก็ เริ่มฤดูกาลหลายมื้อแล้วครับ แถวแถวสุรินทร์ครับตัวนี้อยู่สุรินทร์เด้อครับ นี่ก็เกี่ยวข้าว มารีน้อยครับ มารีใหญ่กับท่านแก่อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับผมครับครับ ถอยเก็บถอยเกี่ยวดีครับ นี่ครับ อากาศร้อนๆจังซี่ก็สุดยอดครับ ตากข้าวดีครับเกี่ยวข้าวก็ต้องเกี่ยวแบบนี้นะครับแดดร้อนๆให้หมอกจาง ค่อยเกี่ยวครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็ ประมาณสามโมงครับ นี่ครับ รถขนครับนี่มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ว่าเบิ่ง การเกี่ยวแบบ exclusive ด้วยครับแบบว่า อันนี้ครับ เกี่ยวดีเกี่ยวไวครับ นี่ครับ ยอดครับ ประมาณสองไร่กว่าครับ น่าจะบ่เกิน สามสิบนาทีครับ ยอดครับ ซับเอาซับเอาเลยครับ ขนาดเขาล่มแล้วเนี่ย แต่ก็บ่เหี่ยเด้อครับถึงที่เป็นเขาล่มก็ตาม ยอด ไปเก็บเอาครับ ไปเก็บเอาให้หมดครับ ยอดเขาเลยครับ มีคนหัวเราะนะครับว่า <laughs> ขึ้นได้จ้า ยอดแน่ครับนี่ ขึ้นท้ายแบบให้เบิ่งแบบ exclusive เลยครับ เกี่ยวดีเกี่ยวงามเกี่ยวให้ฟรีครับ เกี่ยวเงี้ยก็สิเกี่ยวให้ฟรีกันครับ เกี่ยวบ่ดียินดีขึ้นเงิน เกี่ยวรถต้นไม้ไม่ต้องลบดอกต้นเลย ชิบหาย โอ้มีแตนน้ำครับเนาะแตนล่ามครับ โอ้ยตายชิบหายแล้ว เกี่ยวเรื่อยๆครับ สุดยอด ร้านเก็บเกี่ยวกันสิแหละครับอยู่ให้อยู่หน้าม้วนปุ๊บ เอ้ย ดีบ่ดีก็ต้องดีแหละ ยอดครับ เขาหนายังครับ ครับเขาหนาเขางาม สีเหลืองทองอาราม เอ้ยนี่ครับเวลาเขายืนแลนพวดพวดเลย เดี๋ยวผมที่ไปถ่ายลงถ่ายข้างล่างให้มึงครับ ถ่ายเมืองล่างครับ เมืองแบบถ่ายแบบ exclusive ใกล้ๆ มาเหลืออีก สองหน้านะครับน่าจะแล้ว จะเดี๋ยวไปเทครับ
เฮ้ย ผมว่าแต่บักว่าสีมันบนหนีเนาะ
นี่ครับ
บักว่าสีมันอะไรอยู่นี่
เสร็จ เกี่ยวเสร็จแล้วเราก็มาเทครับ
นะมึงคิดล่ะ
ไปหัวหน้าพอดีไปกาดกวาดเขา
เฮ้ย กว่าดูไหวเว้ย
ไปไป บ่ได้เรื่องเลยคุบหนูบ่ได้เรื่องเลย เนี่ยก็เทเขากันครับ เทเขา บ่ได้เรื่องเลยในเสื้อแดงเนี่ยครับโอ้ ว่าสิปลดออกจากตำแหน่งอยู่นี่ เพราะนั้นว่าเป็น เจ้าของโอ้ยบ่ได้เรื่องครับนี่ก็เทเขากันครับเขาเล่นวงหัวคุยไป คุยกันไปครับ เอาไปเทอยู่ไสนี่ โอ้เทอยู่บ้านครับเอาไปเทอยู่บ้านเขาบ่ได้ขายครับ <laughs> มึงครับโอ้ของแห้งคนนี้นี่เป็นตาเป็น แอดรถแห้งครับ สุดยอดแห้ง เขาเตะเขียวเอวยังหนุ่มเด้อคนนี้นี่
นี่ก็เม็ดเลย
เออ นี่ครับ
ของแท้ของแท้ผมแม่ของปลอม
อืม นี่ครับเวลาเขามันสูงเกินไปเขาเกียร์เกียร์มันเสมอเสมอมองมองได้ที่ว่ามันนี่ครับ อืมมองได้มันลงไปถึง โอ้แน่นอนแน่คนนี้นี่สุดยอดดีว่ะ อืม อ๋อ สุดยอดเลยครับเขาครับคนกวาดเขาครับ เท่เขา
อ่ะตัวนี้หยาดได้นี่
บุยตายแล้ว
คุ้มเลย
นี่ครับ
สองกันนี่คือครับ
นั่นแหละ
หมดแล้วครับเดี๋ยวไปเกี่ยวงานต่อไปครับบ่บ่น่าจะถึงอุ้มครับ เงี้ยเงี้ยเงี้ยเห็นหนูครับ
แม่น
ว่าแต่เหมือนหรอบ่เหมือนตัวนี้ ตกใจหมดเนาะลุงตุง
เออ
ว่าแต่เหมือนเหรอโอ้
ว่าถ้าเบื่อเราที่โอ้
บ่ทันเหมือนอยู่นี่ โอ้สุดยอดเลยหัวหน้าเบอร์ดีนี่ ได้ลูกน้องไหมแล้วได้ลูกน้องไหมแล้วนี่เอาคนนี้ดีกว่านี่ แก้วแห้งนี่เมืองนี่บ่ต้องใส่ ใส่คาดเลยเอามือเลยนี่ โอ้นี่ครับ เออ
งานละอุ้มงานละอุ้มตัวเราสิ
อืม
สองงานกับสองอุ้ม มาหาเขาถามมาได้จักอุ้มสองแล้วเขาว่าซั่น
นี่เจ้าของหน้าครับ หมดหมดแล้วครับ เราจะได้
เออ
แน่นอนเนาะ
หลายเติบอยู่ครับงานหนึ่งนี่ครับ
เอ็มนี่สิสิ
ไปไปเขาไม่ต้องลง
คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะครับเดี๋ยวไปเทเขากัน